สวัสดีค่ะ วันนี้เอ่อ มีข้าวผัด ข้าวผัดกุนเชียงนะคะทุกคน เมื่อวานก็ทานไปแล้วค่ะ วันนี้ก็ยังเหลืออีกกล่องหนึ่ง มีข้าวผัดกุนเชียงที่ทำเป็นกล่องขายนะคะ นี่ค่ะ พี่สาวทำขายแล้วค่ะ นี่ค่ะ ข้าวผัดกุนเชียงอร่อยอร่อยนะคะทุกคน ก่อนจะทานก็เลยเอามาให้ถ่ายมาให้เพื่อนๆดูสักหน่อยหนึ่งค่ะ อันนี้ก็จะมีน้ำพริกน้ำปลา มีแตงกวานะคะเพื่อนๆ โอ้ยโทรศัพท์ โทรศัพท์ไม่ค่อยชัดเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีผักวุ้นเส้น นี่ค่ะ โอ้ยโทรศัพท์ดิฉันเอ่อถือ ขออภัยค่ะ ขออภัย ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ค่ะ ก็เนี่ยค่ะ เป็นผักวุ้นเส้นค่ะเพื่อนๆ ผักวุ้นเส้นใส่ไข่นะคะ อร่อยมาก ใส่หมู ใส่ไข่ ใส่ ต้นหอมผักชี แล้วก็เห็ดหูหนูแครอท อันนี้คือพริกน้ำปลา มีมะนาวด้วยนะคะ บีบเพื่อคนชอบ เปรี้ยวๆอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ คือข้าวผัดกุนเชียง ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ฉันกำลังจะทานแหละค่ะ เขี่ยให้เพื่อนๆดูค่ะ ช้อนก็เปื้อนไปแล้วค่ะ นี่ค่ะ